สวัสดีครับ ดีครับ ดอท คอม นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแปลงข้อมูลที่เป็นสูตรให้กลายเป็นข้อความธรรมดานะครับ แล้วทำไมต้องแปลงข้อมูลที่เป็นสูตรให้กลายเป็นข้อความธรรมดาด้วยมีความจำเป็นด้วยหรือ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ จากข้อมูลตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนสูตรรวมชื่อกับนามสกุลไว้ในเซลล์เดียวกันนะครับ ชื่อก็จะอยู่ในเซลล์ บี สอง นะครับ นามสกุลก็จะอยู่ที่เซลล์ ซี สอง นะครับ ผมก็เขียนสูตรเท่ากับ บี สอง and แบบนี้แล้วก็ and ซี สอง ซี สอง นะครับ แล้วก็ enter ผมก็จะได้ข้อมูลที่เป็นชื่อกับนามสกุลแบบนี้นะครับ แล้วก็คัดลอกสูตรลงมานะครับ เพื่อเติมข้อมูลให้ได้เป็นชื่อนามสกุลอยู่ในคอลัมน์ D นี้ทั้งหมดนะครับ ทีนี้ในการเอาไปใช้งานจริงเนี่ย ถ้าเรามีข้อมูลแบบนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นชื่อ ตรงนี้เป็นนามสกุล แล้วตรงนี้ก็ยังเป็นชื่อกับนามสกุลอีกเนี่ย มันก็คงไม่ make sense เท่าไหร่นะครับ เราก็คงจะต้องลบคอลัมน์ B กับคอลัมน์ C ออกนะครับ ให้เหลือเฉพาะคอลัมน์ D อย่างเดียว ซึ่งเป็นข้อมูลที่เป็นชื่อกับนามสกุล เพื่อไม่ให้ซ้ำกันนะครับ ทีนี้ผมลองลบข้อมูลคอลัมน์ B กับคอลัมน์ C ออกนะครับ ถ้าผมลบไปปุ๊บก็จะเกิด error แบบนี้นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าข้อมูลที่เราได้อยู่ในคอลัมน์นี้นะครับ ที่เป็นชื่อกับนามสกุลเนี่ย มันอ้างอิงมาจากคอลัมน์อื่นนั่นเอง อ้างอิงมาจากเซลล์อื่นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเอาข้อมูลกลับมาก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะเห็นว่ามันเป็นสูตรนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นสูตร มันไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นชื่อนามสกุลแบบนี้จริงๆนะครับ มันเป็นสูตรที่อ้างอิงเอาข้อมูลจากตรงนี้กับตรงนี้มารวมกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เท่ากับ บี สอง and ช่องว่าง and ซี สอง เนี่ย มันเป็นการอ้างอิงเอาข้อมูลที่อยู่ในเซลล์ บี สอง กับช่องว่างแล้วก็เซลล์ ซี สอง เนี่ยมารวมกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราลบข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์ B กับคอลัมน์ C ทิ้งไปเนี่ย มันก็จะเกิด error ทันที เพราะว่ามันไม่รู้จะไปอ้างเอาข้อมูลจากตรงไหนมาแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิด error เหมือนเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะลบข้อมูลตรงนี้ทิ้งนะครับ ข้อมูลที่เป็นสูตรตัวนี้เราต้องทำให้มันกลายเป็นข้อมูลข้อความธรรมดาแบบนี้ก่อนนะครับ สังเกตเวลาที่เราคลิกเนี่ยก็จะเห็นเป็นสูตรอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ข้อมูลแบบนี้โดยตรง ทีนี้เราจะแปลงข้อมูลที่เป็นสูตรแบบนี้ให้กลายเป็นข้อความธรรมดาอย่างไรนะครับ วิธีทำก็คือเดี๋ยวผมคลิกที่เซลล์นี้นะครับ แล้วก็ลากลงมาเลย ลากคลุมลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาเสร็จแล้วก็คลิกคำสั่ง copy นะครับ หรือกดปุ่ม control C ก็ได้นะครับ แล้วก็ ก็จะมีกรอบเป็นเส้นประวิ่งวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เห็นว่าเรากำลัง คัดลอกข้อมูลตรงนี้อยู่ เสร็จแล้วก็คลิกขวาในพื้นที่เดิมนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่คำสั่ง Paste Special ตรงนี้นะครับ ให้นำเมาส์มาชี้ตรงลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีคำสั่ง Paste Special อยู่ให้คลิกไปเลยนะครับ ก็จะมีกรอบ ตัวนี้ขึ้นมานะครับ หน้าต่าง Paste Special ปรากฏขึ้นมา ให้คลิกที่ value ตรงนี้นะครับ ตรงเพจเนี่ยให้คลิกที่ value ก็คือเราจะวางลงไปเฉพาะค่าของข้อมูลเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกปุ่มโอเค ทีนี้ดูนะครับดูดูตรงช่อง Formula Bar ตรงนี้ครับ จากเดิมมันเป็นสูตรตอนนี้มันกลายเป็นข้อความธรรมดาแล้ว ทีนี้เราลองมาคลิกคลิกดูนะครับ คลิกดูเซลล์ไหนก็ได้ในคอลัมน์ D นะครับ ก็จะเห็นว่าค่าที่ อยู่ในเซลล์นั้นๆนะครับ ลองดับเบิลคลิกดูก็ได้ ค่าที่อยู่ในเซลล์นั้นๆก็เป็นข้อมูลแบบนั้นจริงๆนะครับ ไม่ใช่สูตรอีกต่อไปแล้ว ทีนี้เราก็สามารถลบคอลัมน์ B กับคอลัมน์ C ตรงนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองลบดูอ่าพอ delete ปุ๊บเนี่ยนะครับ ข้อมูลก็ยังคง ถูกต้องเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีชื่อกับนามสกุลเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ ข้อดีของการแปลงข้อมูลที่เป็นสูตรให้กลายเป็นข้อความธรรมดา หรือว่าเหตุผลว่าทำไมเราต้องแปลงข้อมูลที่เป็นสูตรให้เป็นข้อมูลธรรมดาด้วยก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ